It's your full voice. You have a choice. You made it now. Falling slowly, she your melody. I see.
และนี่ก็คือพระเอกหนุ่มสุดฮอตในขณะนี้กับอีมินโฮ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีมินโฮครับ เดี๋ยวอดใจเย็นกันนิดนึงใจเย็นกันนิดนึง บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายจ้ะ ใจเย็นกันนิดนึงเอา ไป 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 เอาให้พอเอาให้พอแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์กันเอาให้พอ Wait a minute please โอเคยังโอเคหรือยัง เอาไปก่อนไปก่อน โอเค โอเคยัง โอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราขอเงียบๆก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงหล่อๆเข้มๆของเขาตอนนี้ให้ชัตเตอร์กล้องเป็นคนพูดไปแล้วกันนะครับผมในโอกาสนี้เนี่ยผมไม่ใช่คนที่มีความรู้ด้านภาษาเกาหลีผมพูดกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับล่ามของเราด้วยครับคุณบีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบีเนี่ยเป็นล่ามที่น่ารักนะครับเวลามีศิลปินเกาหลีมาเนี่ยก็มักจะเจอคุณบีนะครับก่อนอื่นเลยคุณบีครับ โอเคครับงั้นประโยคแรกผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะฟังเสียงเขาอยากให้เขาทักทายแฟนคลับคนไทยเป็นภาษาไทยนิดนึงได้ไหมฮะ
네, 그럼 일단 태국 분들한테 태국 말로 인사 좀 부탁드릴게요.
สวัสดีครับ บีนะครับ
สวัสดีครับผมดีเจโบครับ อะไรไม่มีความเสมอภาคเลยเอ้า มาคุยกันหน่อยดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาปาร์ตี้ Meet and Greet กับแฟนคลับชาวไทยเป็นครั้งแรกครับผม
네, 이번이 이제 공식적으로 태국에서 처음 열리는 태국 팬미팅이잖아요. 기분이 어떠세요?
어, 네, 드디어 내일 제가 팬미팅을 하게 되는데요.
I know.
네,
Understand.
일단 신이 나네요. 네, 정말 좋은 에너지를 갖고 있는 것 같아서 신이 나고, 네, 내일 정말 즐거운 시간 될 수 있었으면 좋겠습니다.
ครับผมเขาก็ได้บอกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากเลยนะไม่รู้เรื่องร้อนเลยนะใช่ครับคุณบี
ก็เขาบอกว่าเขารอคอยพรุ่งนี้มากเลยนะคะ เขาบอกว่าอยากมีแฟนมีตติ้งที่เมืองไทยเร็วกว่านี้นะคะ แต่เขาต้องบอกว่าขอโทษจริงๆ ที่มาช้าเกินไปนะคะ แต่ว่าคือเขาบอกว่าวันนี้นะคะ คุณลีมินโฮรู้สึกว่าดีใจมากค่ะ ที่แบบว่า
ครับผม
มีแฟนคลับที่เยอะขนาดนี้นะคะ มาให้กำลังใจกับคุณลีมินโฮนะคะ คุณลีมินโฮคิดว่าพรุ่งนี้คงแฟนมีทติ้งสนุกแน่ๆค่ะ
สนุกแน่นอนครับ เอาไม่โกรธใช่ไหมที่มาช้าเนี่ย โอเคครับ และในเมื่อแฟนๆชาวไทยให้การตอบรับดีขนาดนี้ แล้วเราจะมา meet and greet กับลีมินโฮพรุ่งนี้เตรียมอะไรพิเศษฝากแฟนคลับชาวไทยบ้างครับ
네, 그럼 혹시 내일 팬미팅을 위해서 특별히 준비하신 게 있으시다면?
일단 노래 부를 거고요. 네. 그리고 아무래도 첫 팬미팅인 만큼 여러분들과 좀 더 가까이에서 소통할 수 있는, 네, 그런 프로그램이 많이 짜여져 있어요. 네.
ก็ก่อนอื่นนะคะเซอร์ไพรส์แรกเนี่ยเขาจะร้องเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังกันนะคะ
ครับผม ว้าว
ได้เจอคุณลีมินโฮแน่ๆแล้วก็
ครับผม
คือเขาบอกว่าเพราะว่านี่เป็นแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่เมืองไทยใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าอยากจะใกล้ชิดกับทุกๆคนมากเลยนะคะพรุ่งนี้ถ้ามานะคะ
ครับ
จะได้รู้ว่าจะได้ใกล้ชิดกับคุณลีมินโฮใกล้ขนาดไหนนะคะ ติดตามได้ค่ะ
ใกล้ขนาดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค พรุ่งนี้เจอกัน เอาว่าพรุ่งนี้เจอกัน แต่ตอนนี้อัปเดตผลงานก่อนดีกว่าว่าช่วงนี้มีอะไรให้เราชาวไทยได้ติดตามกันบ้างครับ
네, 그럼 최근 활동에 대해서 얘기해 주세요.
네, 최근까지 개인의 취향이라는 드라마를 찍었고요. 아마 태국에서도 방송 될 텐데, 네, 개인의 취향 찍고 나서 이제 또 내년 상반기 방송 예정 중인, 네, 시티 헌터라는 드라마 촬영 준비를 하고 있습니다. 네.
ก็ผลงานใหม่ล่าสุดนะคะ เขาก็เพิ่งถ่ายเสร็จละครเรื่อง Personal Taste ไปเรียบร้อย
Personal Test ที่บอกว่าต้องมีการนั่งไปแบบ
แล้วก็เขาก็เข้าใจว่าแฟนเพลงชาวไทยคงได้ดูละครนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ในต้นปี 2011 นะคะเขาจะมีละครเรื่องใหม่ที่ชื่อว่า
ครับผม
City Hunter นะคะเขาบอกว่าอย่าลืมติดตามด้วยค่ะ
โอ้ ครับผมอย่าลืมติดตามแล้วกันกับทุกผลงานของอีมินโฮ สุดท้ายแล้วคำถามนี้เนี่ย ถ้าผมไม่ถามเนี่ย ผมออกไปจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ได้แน่นอน อยากจะทราบสเปคสาวสักนิดหนึ่งครับว่า เอ้า ฟังกันดีๆนะ ว่าถ้าตรงกับสเปคเราเนี่ยเดี๋ยวก็พยายามเดินเฉี่ยวเยอะๆหน่อย ขอทราบสเปคสาวนิดหนึ่งสูงยาวเขาดี ผมยาวผมสั้นยังไงบ้างครับ
네, 이분이 아마 이 질문을 오늘 안 하시게 되면은 백화점에서 못 나가실 것 같아요. 근데 이상형이 어떻게 되실까요?
제 이상형은요. 아무래도 제가 키가 크니까
อ่า tall นะ tall
좀 아담한 여성분을 선호하는데
อ่า
키 큰 여성분도 좋아하고요. 네. 그리고 일단 편안한 분. 네, 만났을 때 굉장히 편안하고 진솔한 얘기를 할 수 있는 여성분이 이상형입니다.
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะ เพราะว่าคุณลีมินโฮเนี่ยสูงมากนะคะเขาเลยชอบผู้หญิงที่ตัวเล็กๆ
ครับผม อ๋อ Small size small size
แต่ว่าคนที่สูงก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่สูงก็เขาก็บอกว่าชอบได้เหมือนกันนะคะ
ครับผม อ๋อสูงเตี้ยไม่สำคัญ
แล้วก็เขาบอกว่า ใช่แล้วก็เขาบอกว่าชอบผู้หญิงที่คุยกันแล้วก็สบายๆมีอารมณ์ที่ดี
อ๋อ คือนั่งคุยไปก็แค่ที่โตไปครับชอบผู้หญิงแบบ friendly เป็นคนสบายๆ เอาใครตรงสเปคมากขอมือหน่อย โอเค ได้ทราบสเปคกันไปแล้วก็ไปปรับปรุงดูแลตัวเองกันเองแล้วกัน สุดท้ายครับเดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับชาวไทยหน่อยเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนี้ที่จะไปเจอกับอีมินโฮ เพราะฉะนั้นฝากหน่อยครับแฟนๆเขามารอกันมากเยอะเยอะมากจริง
네, 지금 여기 계신 팬분들이 엄청 오랫동안 기다리셨대요. 그래서 여기 계신 모든 분들한테 내일 팬미팅 많이 오시라고 한마디 해주세요.
네. 오늘은 이렇게 간단히 뵙는 자리지만, 내일은 이것저것 많이 보여드리고, 많이 보여드릴 수 있고, 또 저희가 많은 소통을 할 수 있는 자리니까요. 내일 오셔서 정말 즐거운 추억, 네, 그리고 소중한 시간 같이 함께 했으면 좋겠습니다.
ค่ะก็วันนี้นะคะคุณลีมินโฮบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มีโอกาสที่ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้นะคะ เขาบอกว่าใกล้ชิดกว่านี้แน่นอนนะคะเขาบอกว่า
พรุ่งนี้ใกล้ชิดกว่านี้อีกเหรอฮะ
ใกล้ชิดกว่านี้นะคะ
โอ้
ก็อย่าลืมไปติดตามที่งานแฟนมีทติ้งครั้งแรกของคุณลีมินโฮที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษมากมายนะคะเขาบอกว่าเพราะว่าเขาก็เตรียมมาหลายเดือนเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยค่ะ
โอเคครับ สุดท้ายแล้ว อยากให้พูดผมรักคุณดัง ๆ ให้คนไทยได้ชื่นใจสักนิดหนึ่ง Please say a word in Thai language ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
และนี่ก็คืออีมินโฮ
네.
ขอบคุณ
겨워도 내 곁에 있어줘. 나의 전부를 다 잃는다 해도 널 지켜줄 거야. 오직 너 하나만 보고 듣고 싶은 걸. 내 안에 너를 살게 하고 싶은 걸. 날 바라봐. 나의 품으로 와. You're my everything. You're my everything. No for you.